Hi สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Channel สะบัดต่อ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกอีกแล้ว แต่ว่าไม่ใช่คลิปแรกของช่องแล้วนะ เป็นคลิปแรกของช่วงเม้าท์มอยหนังหลังดู เม้าท์มอยหนังหลังดูเนี่ย พูดง่ายๆก็เป็นช่วงรีวิวนั่นแหละ แต่ด้วยความเป็นช่องของกระเทยไง มันก็ต้องมีกิมมงกิมมิกอะไรนิดนึง ให้มันรู้ว่าเป็นกระเทยทำ และในโอกาสที่คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแบบเม้าท์มอยคลิปแรก มันก็ไม่มีหนังอะไรเนี่ยเหมาะสมกับเกียรติของช่องไปมากกว่า หนังกระเทยที่กำลังฉายอยู่ตอนนี้อย่าง หอแต๋วแตกนั่นเอง หอแต๋วแตกภาคเจ็ดหรือว่าหอแต๋วแตกแหวกโควิด ปังปุริเย่ ก่อนอื่นเราต้องบอกเลยนะว่าเราอ่ะชอบหนังเรื่องนี้มาก สามารถจัดให้อยู่ใน top สิบ ของปีได้เลย ถึงสาเหตุหลักๆเนี่ยมันจะมาจากเพราะว่า หนึ่งเนี่ยหนังปีนี้มันฉายน้อยกับสองเราเป็นแฟนคลับอยู่แล้ว เราเป็นแฟนคลับหนังเรื่องนี้เนี่ยมาตั้งแต่เด็กจริงๆโตมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตุ๊ดคนหนึ่งที่โตมากับหอแต๋วแตก ภาคนี้ก็ออกมาดีออกมาเกินความคาดหวังจนเราแบบ ประทับใจมากๆ โอเค พูดกันมาขนาดนี้แหละเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อย่างแรกที่อยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการใช้มุก อยากบอกเลยว่า ภาคนี้เนี่ย ใช้มุกได้ขำเกือบตายใช้มุกได้ดีมาก มุกมันไม่ใช่มุกที่ให้กลิ่นอายเก่าๆแล้วมันเป็นมุกที่ร่วมสมัยมากขึ้นมุกจิกกัดมุกอะไรเงี้ยมันฮุกได้ตรงจังหวะตรงอารมณ์มากแล้วอย่างหนึ่งที่เราชอบมากเลยคือการใช้มุกแบบใช้ซ้ำคือคนก็อาจจะใช้มุกใช้ซ้ำยังไงเนี่ยบอกว่าใช้แบบใหม่ใช้มุกใช้ซ้ำในที่นี้เนี่ยเราตั้งชื่อขึ้นมาเองนะแต่มันจะเป็นการใช้มุกที่เหมือนเคยใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วมันจะมีความขำมากขำน้อยยังไงเนี่ยแล้วแต่คนแต่มุกเนี้ยจะถูกเอากลับมาใช้ซ้ำในจุดจุดหนึ่งของเนื้อเรื่องแล้วมุกนี้เนี่ยมันจะมีมิติแล้วมันก็จะขำมากขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างตอนที่ กัปตันอเมริกาไปวิ่งกับแซมแล้วแซมบอกว่าระวังซ้ายอะไรอย่างเงี้ยแล้วกัปตันก็วิ่งแซงคืนแล้วก็บอกว่าระวังซ้ายแล้วมุกนี้เนี่ยก็ถูกเอามาใช้ซ้ำในตอน Avengers Endgame ใช่ไหมทุกทุกคนแล้วทุกๆครั้งที่ใช้ซ้ำเนี่ยมันก็จะมีแบบมิติมีคุณค่ามากขึ้นใช่ หนังเรื่องนี้เนี่ยหอแต๋วแตกภาคนี้เนี่ย สามารถใช้มุกนี้เนี่ยได้ดีมากใช้ tagline เนี่ยได้ดีมากอืม มุกอื่นๆก็ถือว่ามีแป๊กบ้างมีฮามากแต่ถ้าเอาเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยแป๊กสักยี่สิบห้าละกันอีกเจ็ดสิบห้าเนี่ยคือขำจริงขำตายเรื่องที่สองที่เราอยากพูดถึงก็คือเรื่องของฉากสยอง ทุกคนอาจจะลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าหอแต๋วแตกเนี่ยมันมาพร้อมกับแบบ เรื่องราวของผีอยู่เสมอ แล้วคิดว่าน่าจะไม่มีใครลืมหรอกว่าแพนเค้กก็เป็นผีใช่ไหมล่ะ แต่ว่าภาคหลังๆมาเนี้ยมันจะไม่ได้มีฉากสยองจริงจังแล้ว มันจะเป็นฉากหลอกแบบตลกๆมากกว่า ซึ่งภาคนี้เนี่ย พี่พจน์เขาตั้งใจทำฉากสยองขวัญมากขึ้น แล้วมันมี jump scare ที่แบบ น่ากลัวจริงๆอ่ะ ถ้า jump scare สามครั้งก็คือประสบความสำเร็จทั้งสามครั้ง ทำได้ดีมาก นอกจากจะเป็นเรื่องของ jump scare บรรยากงบรรยากาศก็ ทำได้น่ากลัวแบบชวนปิดตามากๆ มันทำให้นึกถึงหนังภาคแรกที่เขาใส่แบบ พวกฉากสยองอะไรเงี้ยเข้ามามากในระดับหนึ่งเลย มันเหมือนเป็นการมาย้ำเตือนว่าเออมันไม่ใช่หนังตลกนะ มันก็มีความเป็นหนังผีนะทุกคนอย่าอย่าลืมนะว่าฉันก็เป็นหนังผีเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าสอบผ่านทั้งสองประเด็นแรกทั้งเรื่องแบบ มุกตลกเรื่องความสยอง คนดูก็จะเริ่มแบบเอ้ยเธออวยเกินไปหรือเปล่าเธอพูดแบบเธอติ่งไงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะงั้นเธอมาฟังเรื่องต่อไปเรื่องที่สามอย่างเรื่องของเนื้อเรื่องก็ต้องพูดกันตามตรงนะไม่ว่าจะเป็นติ่งแค่ไหนเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบ ภาคก่อนๆที่ผ่านมาอยู่ดีคือมันมีแค่ บางๆบางๆพอให้เรื่องเดินได้แต่สิ่งที่ภาคนี้เนี่ยมันดีขึ้นมาหน่อยคือมันไม่ออกทะเลมากมันก็มีออกแหละแต่มันไม่ได้ออกถึงขั้นที่เราแบบ ทำเพื่ออะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าพอรับได้แต่มันก็มีอีแบบอีกสิ่งหนึ่งที่เราผิดหวังมากๆเลยคือช่วงไคลแม็กซ์ทุกคนจะรู้ใช่ไหมว่าช่วงไคลแม็กซ์ของแต่ละภาคเนี่ยมันจะมีการแบบ ต่อสู้เล่นยงเล่นใหญ่กันมาทุกภาคภาคนี้เนี่ยมันแบบอืมแอบเบาไปนิดนึงแล้วก็แบบโอเคไม่เป็นไรมันทำมาดีทั้งเรื่องแล้วอ่ะเนาะให้อภัยกันได้อย่างเงี้ย เรื่องต่อไปเรื่องที่สี่ที่เราจะพูดก็คือเรื่องของตัวละคร ภาคนี้ก็ไม่มีเจมดดำกับเจการ์ตูนเนาะก็ แอบรู้สึกว่าขาดหายอะไรไปแหละแต่สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือถูกใจมากกว่าอย่าง เอ่อตัวละครของโดมกับตั้มนะคะก็คือเปรี้ยวหวานมาได้ถูกเวลาถูกที่ถูกเวลามากก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราชอบเพราะว่านางมีความร่วมสมัย คนก็จะงงแล้วว่าร่วมสมัยยังไงมันร่วมสมัยแบบยกตัวอย่างนะคือภาคก่อนๆเนี่ยที่ตัวละครที่เป็นพวกเจ๊เจ๊การ์ตูนเจ๊มดดำอะไรเงี้ยเจ๊แต๋วเขาจะชอบมาแบบว่า ข่มกันเรื่องชุดที่ว่าใครใหญ่กว่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ภาคนี้เปรี้ยวกับหวานเขาไม่ได้มาชุดใหญ่เขาก็มาแบบชุดเล็กๆของเขาแต่เวลาที่เขาจิกกัดเรื่องชุดกันเนี่ยมันจะเป็นการยกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆขึ้นมาจิกกัดเหมือนเราจิกกัดเพื่อนเดี๋ยวนี้เออมันทำให้เรามีอารมณ์ร่วมมากกว่าเหมือนเราด่าเพื่อนอะไรเงี้ย อินมากกว่าขำมากกว่า แล้วพวกนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นเหมือนหมัดเด็ดของเรื่องตั้งแต่การเปิดตัวและชื่อของพวกนางตอนแรกไม่ใช่เปรี้ยวกับหวานนะแต่ว่าจะเป็นชื่ออะไรเนี่ยอยากให้ทุกคนไปดูเองในโรงภาพยนตร์เพราะว่ามันแบบอืม <laughs> มันเลิศนะอะไรอย่างเงี้ยอ่า นอกจากตัวละครสองตัวนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องขอชื่นชมตัวละครมาอีกหนึ่งตัวสองตัวสิอย่างพระมหาเทวีเจ้ากับทิพย์ ก็คือภาคก่อนๆเนี่ยเวลาพี่พจน์เขาหยิบคนที่มีชื่อเสียงมาก็เหมือนเอามาใส่เฉยๆแบบ ให้แบบคนมาดูเพราะว่าคนมีชื่อเสียงแต่ว่าพระมหาเทวีเจ้าเนี่ย มาแบบ โอ้มาแบบดีเลยมาแบบเราต้องแบบชื่นชมว่าเขาหยิบมาใช้ได้ ถูกต้องมากๆพูดถึงเรื่องการหยิบมาใช้แบบถูกต้องเรามาขอชื่นชมอีก อ่าตัวละครสองตัวละครที่มีบทก่อนหน้านี้แล้วล่ะอย่างตัวละครของหนูรัตกับตัวละครของแม่สิตางอะไรอย่างเงี้ยคือภาคก่อนๆอ่ะก็อย่างที่บอกเลยหยิบมาใช้แบบ เหมือนเพราะว่าสองคนเนี้ยมีชื่อเสียงกำลังเป็นที่พูดถึงในอินเทอร์เน็ตก็หยิบมาเฉยๆแล้วก็เล่นเป็นตัวของตัวเองแต่ว่าภาคนี้เนี่ยเขาเอาสองตัวละครเนี้ยมาตกตะกอนใช้ให้แบบ ถูกจุดถูกที่มากขึ้นมันทำให้ตัวละครเนี่ย มันคลิกเราอ่ะแล้วเราขำทั้งสองตัวเลยแบบดีมากทำดีมาก ตัวละครอื่นๆก็จะมีตัวละครใหม่อย่าง ไบรท์กับวินที่อ่ะทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคงตั้งใจจะหยิบมาล้อเลียนซีรีส์วายเรื่องหนึ่งมันก็จะมีประเด็นเรื่องของมุมมองกระเทยต่อซีรีส์วายเนี่ยก็เป็นแอบมีจิกกัดจิกกัดอยู่นะเออแล้วพูดถึงเรื่องซีรีส์วายแล้วเราต้องพูดถึงอีกเรื่องนึงที่มันแบบ ไปเชื่อมโยงกันอย่างเรื่องของการใช้มุมกล้องแล้วก็แสงสีภาพ มันรู้สึกได้เลยอะว่าฉากไหนที่เป็นหนัง มันจะเป็นแบบซีนของหนังแล้วฉากไหนที่พอตัดเข้ามาในเรื่องของพวกซีรีส์วายปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบเหมือนภาพทีวีซีรีส์ทั่วไปอะแล้วฉากที่เป็นหนังอะภาคเนี้ยมันพัฒนามากขึ้นนะมันเป็นความ cinematic ที่ร่วมสมัยมากขึ้นอย่างหนังภาคก่อนของพี่พจน์อย่างพจมานสว่างคาตาเรายังรู้สึกอยู่เลยว่ามุมกล้องพวกแสงภาพอะไรเงี้ยมันเหมือนไฉไล ที่เราพูดอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นแบบแฟนคลับไฉไลนะเราดูไฉไลแบบน่าจะไม่ต่ำกว่าสี่สิบรอบอะดูบ่อยจนจำได้ว่ามันมันมุมกล้องมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าพจมานสว่างคาตาเนี่ยยังไม่ move on จากอะไรเดิมๆเลยแต่ภาคนี้คือ หูภาพสวยมากมีความเป็น cinematic ที่เราแบบ อืมนี่แหละหนังฉายโรงอะไรอย่างนี้เลย อ่ะและเรื่องสุดท้ายที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ การเป็นจดหมายเหตุคือหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเหมือนถูกตีตามาตลอดว่าหล่อนเป็นจดหมายเหตุของแต่ละยุคแต่ละสมัยนะแล้วภาคนี้เนี่ยนางก็เหมือนทำมาแบบเหมือนตบปากรับว่าโอเคฉันจะเป็นให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย คือนางจริงจังมาก อย่างถ้ามีบทพูดอยู่ หนึ่งพัน ประโยคอะ จะมี แปดร้อยห้าสิบอะที่แฝงไปด้วยความในต่างๆแล้วอะ คือนี่นั่งดูแล้วมันมีบางมุกที่เรา get อ่ะคนอื่นไม่ get หรือว่าคนอื่น get เรา get อะไรเงี้ยจนเราคิดว่าเออเราพลาดอะไรในสังคมไปบ้างหรือเปล่าวะ เราอยากออกมาตามแบบตามข่าวซ้ำหรือว่าอยากกลับไปดูซ้ำว่าเราพลาดอะไรไปบ้างแบบจังหวะไหนที่เราไม่ตามไม่ทันอย่างเงี้ย คือมันมีอะไรแบบนี้เยอะมาก อยากให้ทุกคนเข้าไปดู แล้วเขาตั้งใจใส่มาไม่ใช่แบบว่าแค่ใส่มาแบบใส่แบบอยากใส่อ่ะ คือเขา create scene ขึ้นมาแล้วใส่ได้ลงตัวได้ถูกจังหวะมากๆ ก็ขอไม่ยกตัวอย่างแล้วกัน ก็อยากให้ทุกคนไปดูเองในโรง เราไม่อยาก spoil เราไม่อยากทำให้มันแบบเสียอรรถรส ไปดูหนังในโรงกันทุกคน สนับสนุนหนังไทยดีๆบ้าง อ่าสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครอยากคอมเมนต์ให้เราปรับปรุงหรือว่าทำอะไรเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ อะไรที่เราแก้ไขได้เนี่ยเราก็อยากทำให้มันดีขึ้น แล้วก็อยากขอบคุณมากๆสำหรับคนที่กดติดตามเรามาแล้วก็คนที่กดไลค์แล้วก็แบบดูคลิปที่แล้ว อยากจะบอกว่ามันเป็นกำลังใจที่ทำให้เราแบบอยากทำต่อมากๆขอบคุณทุกคนจริงๆนอกจากนี้เราก็ยังอยากจะขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่าหนังมันฉายไปสี่วันแล้วเราเพิ่งมารีวิวอะเนาะก็อยากจะขอโทษจริงๆเราเพิ่งแบบหัดทำคลิปเป็นมือใหม่อยู่ก็อาจจะมีความล่าช้าไปบ้างก็จะพยายามทำให้เร็วกว่านี้ค่ะทุกคนโอเคต้องลากันจริงๆแล้วยังไงวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปภาพยนตร์ใหม่ๆจากกระเทยเพื่อกระเทยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย ชาวชาวบ๊ายบายค่ะทุกคนบ๊ายบาย